มาถึงแล้วใจละลายน่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องมีนจะพามาชมโซนนี้ว่ามีความพิเศษอะไรบ้างใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยถามก่อนเลยว่าเอ๊ะเขามีกี่รุ่นอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ก็สำหรับ VIVO วี ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็จะมี สอง รุ่น
อืม
รุ่นแรกก็คือ วี ยี่สิบ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือ วี ยี่สิบ Pro ซึ่งจะมีด้วยกันสาม
อืม
สีนะครับผม
อุ้ยเหรอ มีสามสี
เดี๋ยว พาไปดูดีกว่าได้ไหมอ่ะไปครับ
โอ้อยากเห็นอ่ะไป คุณผู้ชมตามเราสองคนมาเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมีนจะพาไปดูว่าแต่ละสีเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่
ครับ
character เป็นแบบไหน
ใช่ฮะนี่
เริ่มต้นจากสีไหนก่อนดีคะมีนคะ
อ่ะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่าครับผม นี่สีแรกนะครับ สี โอ้ อันนี้ขอโทษเอาใหม่อ่ะสีนี้ดีกว่าครับผม
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เอ๊ะ
อ่ะนี่ฮะ สีแรกก็คือสี Moonlight Sonata
อืม
สีขาวบริสุทธิ์ที่จะทำให้เราดูเท่ดูสง่างามแบบนี้เหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนกับแสงที่มันแสงจันทร์ที่ตกกระทบลงบนทะเลลงอืม
โอ้โห มีนพูดไปว่าพี่เห็นภาพเลยอะคือเวลาแสงพระจันทร์เนี่ยเขาตกกระทบลงไปบนทะเลเขาก็จะเป็นแบบแสงระยิบระยับข่าวๆ
<laughs> ครับผม เงาจันทร์ใช
ก็เลยกลายมาเป็นการออกแบบนะคะสำหรับสี Moonlight Sonata อะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่แบบเป็นหนุ่มๆลึกลับอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
Moonlight Sonata ครับผม อ่ะนี่เลยงั้นผมแนะนำเป็นสีนี้เลยครับผม
นี่
สีปุ๊บ ขออนุญาตจิบให้ดูครับผมอ่ะ
หนูอุ้ยแอบรู้อ่ะเดี๋ยวพี่อโปช่วยดีกว่าอ่า
ได้ครับผม สี Midnight Jazz
อืม มันก็จะดูแบบคมเข้มลึกลับสุขุมนุ่มลึกแต่น่าค้นหาใช่ไหม
อืม ครับผม ดูเท่ แล้วผมจะบอกว่าสีนี้สวยมาก คือถ้าเราขยับเนี่ย เราจะเห็นถึงการแบบการเล่นแสงสีดำมีเฉด
อ๋อ
สวยงามมาก ผมชอบมาก
โอ้อันนี้ก็ชอบ
เป็นอีกสีหนึ่งที่ชอบ
อันนี้หลาย ๆ คนก็น่าจะชื่นชอบแต่ว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบความสนุกสนานอะไรแบบนี้เรามีไหม
ครับผม อ่ะนี่เลยสีนี้ซึ่งบอกว่าเป็นทีเด็ดเลยดูแล้วเห็นครั้งแรกแล้วบอกเลยว่าว้าวเลยว้าวเลย
ครับ ว้าวเลย แท้แด
นี่เลยครับผม Sunset Melody สำหรับคนที่ชอบความร้อนแรงตื่นเต้น
อืม
นี่สวยงามมากเร่าร้อนสุดๆเนี่ยฮะ
ชอบคำว่าเร่าร้อนของน้องมีนนั่นแหละเอ้ยพอเห็นแล้วแบบดูสนุกสนานจริงๆสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะสมาร์ทโฟนที่แบบว่าดูสนุกสนานดูมีดีไซน์
เร่าร้อน <laughs> ครับผม ครับผม
แล้วก็มีสีที่โดดเด่นก็ลองเลือกสีนี้ดูได้
เนี่ย นี่ครับผมคือสีเหมือนกับพระอาทิตย์ริมชายหาด
โอ้
เวลา sunset เวลาพระอาทิตย์ตกอย่างนี้อืมสวยงามมาก
ย โอ้ใช่ คือจะไม่ได้แบบว่าเป็นความ smooth แล้วก็ลงตัวมาก ๆ เลยสำหรับสีนี้
ชอบครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขายังมาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ super wide angle แปด ล้าน เพราะฉะนั้นใครที่ชอบถ่ายรูปก็น่าจะตอบโจทย์
ตอบโจทย์มาก ๆ ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวอโปจะพาไปดูนะคะ ว่าแต่ละฟีเจอร์จะมีความโดดเด่นอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเลยไหนๆเรามาอยู่ตรงโซนนี้แล้วเนี่ยน้องมีนชอบสีไหน
ครับ
ส่วนตัวเลยชอบสีไหนเป็นพิเศษ
โห ถามงี้ผมเลือกยากนะ <laughs> ถ้าจะให้เลือกจริง
เลือกไม่ถูกเลยเนาะ
ๆ นะ คือบอกเลยว่าชอบทั้งสามสี แต่ถ้าจะให้เลือกจริง ๆ ผมขอเป็น เป็นสีนี้ดีกว่าครับผม
นี
นี่
่
Moonlight Sonata สีขาวบริสุทธิ์ทำให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกสง่างาม
เหมาะมาก
รู้สึกภูมิฐานดูเท่ แล้วก็ที่สำคัญนะ ด้วยความที่เครื่องเนี่ยแบนมาก บางมาก พกพาสะดวก ชอบมาก ๆ เหมาะกับ นี่ดู เหมาะกับผมมาก
โอ้ได้โอ้โหโพสต์นี้ต้องได้แล้วอื้อหือดูดีแล้วก็เหมาะกับเขาจริง
ๆ ครับ
ๆ นะคะสำหรับสี Moonlight Sonata แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ชอบสีไหนถ้าเลือกไม่ได้แนะนำว่าให้ครบทั้ง สาม สีเลยค่ะ ถูกใจแน่นอน ช่วงนี้ขอบคุณน้องมีนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อโซนต่อไปค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งโซนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่โซนของ Eye Auto Focus ค่ะ เจอกับสองหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คร
เดี๋
ับ
ับ
ยวแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ได้ครับผมก็สวัสดีครับชื่อบุญนพนกันทชัยครับ
อ่าได้ครับ
น้องบุญ
ครับ ครับสวัสดีครับผมชื่อเปรมรุตครับผม
น้องเปรม
โอ้
น้องบุญกับน้องเปรมวันนี้ตรงนี้โซนนี้มีฟีเจอร์อะไรเด็ด ๆ มาแนะนำพี่อโปกับคุณผู้ชมบ้างคะ
อ่ะ
โอ้โหก็มี Eye Auto Focus ครับผม
คืออะไรอ่ะ
ต้อง
คือมันเป็นการที่กล้องเนี่ยสามารถโฟกัสดวงตาได้ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล
อ๋อ
ใช่
กล้องก็ยังโฟกัสได้
ก็ไม่หลุดโฟกัสแน่นอน
ใช่
ก็เหมาะกับคนที่แบบชอบเซลฟี่อย่างพวกเราเนอะ
ใช่ครับผม
ใช่จะใกล้จะไกลเนี่ยก็ไม่หลุดโฟกัสแน่นอนครับ
ได้หมดเลย
ต้อง
ใช่
หลายคนบอกว่า อืมพูดอย่างเดียวไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ใช่เอ้
โชว์
ต้อง
ยผม
ให้ดูได้ไหมต้อง
ลองให้ด
ผมลองใหู้ดูเลยอะ
ลอง
ก่อนหน้านี้คือผมถ่ายเล่นกันมาเยอะแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบดีกว่าฮะ
ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ
อ่ะ
เขาจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่คนที่ชอบเซลฟี่น่าจะชื่นชอบ
อ๋อ นี่
อ๋อ
มันจะโฟกัสที่ดวงตาครับผมนี่
เนี่ยอันจะ
ใช่จะขึ้นส้มๆตรงดวงตา
ใช่
อ๋อเขาจะขึ้นเป็นแบบว่าจุดที่แบบเขาโฟกัสที่ดวงตาค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่างที่น้องบุญกับน้องเปรมบอกไปว่า
อ๋อ อ่ะอันเนี้ยใกล้กันลองใกล้ดู
อันนี้ใกล้
ไม่หลุดโฟกัส อ๋อ
ใกล้ก็ไม่หลุด
น
ก็ไม่หลุดครับผม
นี
ี่
ได้ทั้งระยะไกลและใกล้เลย
่ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็การันตีว่านะคะ ถ้าใช้เครื่องนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่หนักหน่วงขนาดไหนไม่หลุดโฟกัสแน่นอน
ไม่หลุดไม่มีเบลอแน่นอนครับผม
แน่นอน ใช่ครับผม
พวกพวกเราทั้งสามคน confirm
confirm
firm
confirm แน่นอนนะคะ
นะครับใช่
ต้องขอบคุณนะคะ น้องบุญแล้วก็น้องเปรมมาก ๆเลยกับโซนนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูต่อโซนต่อไปจ้า มาต่อกันที่อีกหนึ่งโซนค่ะ กับโซนของ Slow Mo Selfie Video แอบเห็นอุ้ยมีสองหนุ่มอยู่ด้านใน ไปพูดคุยกันนิดนึงดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเอออยากเป็นคนสวยที่อยู่ตรงกลาง
ได้เลยครับ
โอ้โห
ได้ครับ
เราจะมีความอบอุ่นมากที่มีหนุ่มหล่อสองคนอยู่ข้างๆเรา แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับป๊อตครับ
ครับ
น้องป๊อต
สวัสดีครับ khaotung ครับ
khaotung ป๊อตกับ khaotung นะคะ คือตอนนี้เอ่อป๊อตอาจจะตกหลุมนิดนึง เพราะน้องสูงมากเลย <laughs> โซนนี้เนี่ยให้ทั้งป๊อตแล้วก็ khaotung แนะนำคุณผู้ชมดีกว่าว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยน่าสนใจยังไง แล้วก็สนุกสนานขนาดไหนได้ลองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับลองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างว่า เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้จะเป็นภาคเกี่ยวกับถ่ายวิดีโอ slow motion ครับ
หล่อๆยังไงอะ
ใช่ครับ เออให้เราแสดงตัวอย่างดูให้ดูได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูดูด้วย
ใช่ครับ
มีโชว์ด้วยก็คือแบบเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยครับเอ่อพอเราถ่ายเสร็จเนี่ยภาพที่ออกมามันก็จะเป็น
อ่า
slow ให้เลยใช่แล้วแบบภาพที่ได้ออกมาเนี่ยจะคมชัดมาก
อ๋อเหรอ แล้วก็ smooth มากด้วยใช่ไหมได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ข่าวว่าเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าชื่นชอบการถ่ายวิดีโอแบบอารมณ์แบบกึ่งๆ เอ็ม วี นิดนึง อันนี้น่าจะชอบฟีเจอร์นี้
ใช่ครับ
ใช่เลยครับ
อ่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวเราให้น้องๆ ลองให้เราดูกันนิดนึงดีกว่า ใครจะเป็นนายแบบใครจะเป็นช่างภาพดีคะ
ได้
เดี๋ยวให้น้องเป็น นายแบบดีกว่าเดี๋ยวผมไปช่างภาพให้
ได้ ซึ่งเดี๋ยวน้องจะตีลังกาโชว์ เป็นแบบ slow <laughs> น่าจะยากไปอ่ะเราไปดูกันดีกว่า
อืม <laughs> น่ายากไปครับ
โชว์เลยค่ะ
มาได้
อ่ะเดี๋ยวพี่อโปถือให้ โอเค
ขอบคุณครับ
อ่าพร้อมนะคะ เตรียมตัวนะคะ
ไม่มีมาถ่ายแบบนี้
เดี๋ยวพี่อโป action นับให้นะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเตรียมตัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action โอ้โห นี
<laughs> ใช่เหรอ
่
อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยว่าภาพที่ถ่ายออกมานะคะ ในโหมดของ slow mo selfie video ของเราจะเป็นยังไง
ชิป
นี
นี่ค่รับ
คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า คือจะบอกว่าเป็นภาพที่เมื่อกี้เราแอบดูอยู่นะ smooth มาก เพราะว่าเขาราบรื่นค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการสลับระหว่างการเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วปกติ หรือว่าในโหมดของ slow ก็จะช้าแต่ว่า smooth นะคะ ราบรื่นด้วย สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการถ่ายวิดีโอแบบ slow slow เก๋ๆได้ภาพเก๋ๆแบบเนี้ยน่าจะชอบเหมือนสองคนชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ สนุกมาก
ชอบชอบเพราะว่าภาพมันชัดมากแล้วก็สวยมาก
เนาะสวยมากคือ
ครับใช่ใช่
นอกจากวิดีโอ slow สวยพี่ล่ะ
อืม
น้องบอกก็ได้พี่สวยก็ได้อ่ะขอบคุณสองหนุ่มมาก
ครับ <laughs> สวย
ๆเลยนะ
คร
ครับ
คะที่ให้เราได้มาสัมผัสกับอีกหนึ่งฟีเจอร์ดี
ับ
ๆ ในโซนนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกับโซนต่อไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาอยู่กันที่อีกหนึ่งโซนค่ะกับ The Genius ห้า จี Smartphone และช่วงนี้อยู่กับน้องซี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอปอฮะ
อาโป
พี่อาโปครับผม
เอ่อเล่นมุกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวในตอนนี้เนี่ยให้น้องซีพาไปดูดีกว่าว่าความพิเศษของโซนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผมนอกจากทาง VIVO นะฮะนอกจากมีแบบสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ทันสมัยแล้วนะฮะผมแล้วก็มีกล้องที่สุดล้ำแล้ว
อืม
ที่สำคัญนะครับผมเครื่องบางมากแล้วก็เบามากนี่พี่ลองดู
จริงเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นกันชัดๆนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังเลย
อ่ะ
นะฮะ
ตามตามมาดูด้วยกันเลย
ตามมาเลยครับ
อันนี้เนี่ยก็คือจะให้เห็นว่าสำหรับนะคะ ความบางของเขาเนี่ยเทียบเท่าได้กับแผ่นอะคริลิกตรงนี้เลยใช่ไหม่คะ
ครับ ใช ใช่ครับผมอันนี้ทำ
โอ้โห
แบบให้ดูเหมือนแบบมันบางจริงๆ
คือดีไซน์เก๋
นะฮะ
และยังดูหรูหราดูดีมาพร้อมกับความบางนะคะ เพียงแค่เจ็ดเอ่อ เจ็ดจุดสามเก้ามิลลิเมตรเท่านั้นเองใช่ไหมคือบางมากจริง
ใช่ครับผม
ๆ เพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์แน่นอน
นี่ครับ ใช่เพราะเราเป็นคนพกโทรศัพท์ที่แบบต้องบางและเบา
เออใช่
ด้วยเพราะรู้สึกว่าสบาย
ค่ะ
ใช่ฮะนี่ลองดูฮะเราดูใกล้ๆครับ
อย่างเวลา นี่โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
นี่
คือบางมากจริง ๆ บางมาก ๆ แล้วก็อย่างที่น้องซีบอกคือนอกจากบางแล้วยังมีความเบาพกพาก็ง่าย ไปไหนมาไหนก็ดูเก๋กับดีไซน์ล้ำๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับผม
นี่ค่ะ เป็นการการันตีได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ น้องซีพามาชมด้วยตัวเองและแน่นอนค่ะว่านอกจากความบางนะคะ เพียงแค่ เจ็ดจุดสามเก้ามิลลิเมตรแล้วเนี่ยที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเขารองรับ ห้าจี ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าในอนาคตแน่นอนนะคะว่าเราก็จะต้องใช้งานผ่านระบบ ห้าจี ค่ะ ก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องของสัญญาณที่ดีๆนะคะ แล้วก็ความบางดีไซน์แบบนี้ครบจบในเครื่องเดียวแน่นอนค่ะ ช่วงและนี่ก็คือความพิเศษของ VIVO วี ยี่สิบ Pro ห้าจี ค่ะ ที่มาพร้อมกับดีไซน์บางเฉียบ ฝาหลังไล่เฉดสี ที่สำคัญกล้องหน้ามีความคมชัดถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหลังจัดเต็มถึง สาม ตัวด้วยกันในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณผู้ชมทุกท่านไม่ควรพลาดนะคะ ช่วงนี้หมดหน้าที่ของ Oppo แล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ